สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ning Channel นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะหนูก็จะมา นี่นะคะมารีวิวขนม อี พี สามนั่นเองนะคะ ซึ่งห่างหายไปจากรายการนี้ค่อนข้างนานนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะนิ้งก็จะมารีวิวนี่เลยนะคะทุกคนเป็นอืมเขาเรียกว่าอะไร
A few moments later.
แซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชปูอัดข้าวโพดนะคะทุกคน อันนี้นะคะมีสองคู่สี่ชิ้นนะคะ ซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ยี่สิบเก้าบาทเนาะ ก็เขาก็จะมีวิธีการทำให้ด้วยนะคะ ด้านหลังซองเลยนะคะ นี่ นี่ แล้วก็แบบมีแบบตาเซเว่นตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค อันนี้ยังไม่ได้เวฟนะคะ แต่ว่านิ้งจะเอามาเวฟที่บ้านเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปเวฟกันเลยดีกว่าแล้วก็นิ้งก็จะมารีวิวเป็นเฉาก๊วยนะคะ ก็ไปซื้อมาจากเซเว่นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเอาก่อน นี่นะคะ ผิดด้านนี่ ทุกคนซึ่งแบบแพ็กเกจน่ารักมากนะคะ แบบเหมือนที่แบบเฉาก๊วยที่เขาไปขายที่แบบโรงเรียนเลยนะคะ ทุกคนแบบมันเหมือนมากแล้วแบบที่มันจะเป็นแบบรูปช้างอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็จะแบบให้กินเป็นถุงหรือแบบจะใส่แก้วอะไรอย่างนี้ก็ได้ทุกคนคืออันนี้ซื้อมาจากเซเว่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมาลองคิดว่าอันนี้น่าจะเคยกินแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าแปลกใจมากแบบคือเป็นแบบซองแบบที่มันเป็นสามเหลี่ยม แต่จริงๆเป็นสี่เหลี่ยมมาเลยจ้าเขาจะให้เรากินแบบนี้หรือให้เราไปตัดเองก็คืองงมากนึกว่าจะเป็นแบบนึกว่าจะแบบตามแพ็กเกจอย่างเงี้ยทุกคนแต่จริงๆแล้วคือเป็นสี่เหลี่ยมเว้ยทุกคน ตอนแรกนึกว่าเป็นสามเหลี่ยมนะคะทุกคนคือแย่มากเออนั่นแหละก็ไม่เป็นไรนะคะมันก็กินได้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูแซนด์วิชกันก่อนนะคะว่าถึงไหนแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้อบอยู่นะคะ
นะคะทุกคน คือแบบ โอ้ my god
เซเดงนี่นะคะทุกคนแซนด์วิชของเราเสร็จแล้วนะคะก็คือทุกคนคือแบบเอาออกมาแล้วแบบอันนี้คือห่อตัวกันคือไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงแล้วเนาะคือขนมปังแบบแม่ออกมาค่ะโอเคมากินอะไรดีไม่เป็นเดี๋ยวเราลองก่อนนะคะทุกคนแซนด์วิชของเรารูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้เนาะแบบตอนนี้หาเป็นนะคะเห็นในน่ากินมากเดี๋ยวจะแบ่งให้พ่อด้วยนะคะทุกคนเอาจริงมันก็ง่ายเหมือนกันนะคะโอเคเรามากินอืมนี่นะคะทุกคน ก็ตามนั้นเลยนะคะ แบบมันมีความปูอัดข้าวโพด แล้วก็เหมือนมีแบบสับปะรดลืมเฉาก๊วยนะคะนี่ อร่อย อร่อยมากค่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ